มึงพูดอะไรวะ
เออไปตื่นเร็วพี่อาร์มไม่ตื่นเลย
ไปเดอร์แมนดิไปเดอร์แมนดิ ไปแมนดิ เออ
ไปเล่นแมนเดี๋ยวขาเดาะขึ้นมานะ
เออไปแมนดิไปแมนดิ
ถ้าขาเดาะมาดิ
ไปแมนดิเอออันนั้นไอรอนแมนแล้ว
เดี๋ยวมันกระโดด ไอรอนแมนบิน
เออ ไปแมนดิ
โอ้โหกูเสียวขามัน
เอาไปแมนไปแมน ไปเดอร์แมนอะ
ไม่ไหว
เอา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 
ขาตักไก่ลูก
เอาไปเดอร์แมนเอาไปเดอร์แมนเออนั่งย่อด้วยนั่งย่อด้วย เออ เออ
โอ้ยได้เบาๆลูก
อย่าบอกมึงจะตีกลับมากลับหลังเนี่ยมึงหันหลังเนี่ย เฮ้ย